สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุผู้สุคนเนาะครับ โอ้ย แจ้งหูแจ้งตาขึ้นมาก็คือว่านั่นล่ะ ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ ไปไผไปมัน ครูบาอาจารย์ก็เตรียมหนังเสียนหนังสือ เตรียมสมุดปากกาไว้ถ้าไปสอนนักเรียน คุณแพทย์คุณหมอเพิ่นก็เตรียมตัวไปเบิ่งผู้ไข้ผู้ป่วย แต่ว่าพ่อใหญ่หวาดนี่ก็เตรียมตัวคือกันนั่นล่ะ เป็นหมอดูแลควาย <laughs> หาเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควาย สำหรับพาหนะประจำตัว แล้วก็อาวุธประจำกายเนาะครับเนาะ พาหนะประจำตัวก็นี่ล่ะ รถบรรทุกซาเล้งนี่ล่ะ คือรถคู่ชีพของพ่อใหญ่หวาด ก็ตื่นขึ้นยามเช้าก็ตะล่อนตะล่อนไปนั่นล่ะ กี่ได้เกี่ยวมื้อนี้ก็ยังมื้ออื่น คือว่านั่นล่ะ อันนี้เป็นพาหนะประจำตัวคือรถขนส่ง สำหรับอาวุธประจำกายนี่ก็แม่นเครื่องตัดหญ้า ติดไปนำ ไปตัดไปเล็มไปแหนเอานำฝั่งนำดินที่มันเพียงๆ หาบๆ ก็ครับ ก็เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งนะครับ คือการตัดหญ้า ใบตัดหญ้าเนี่ย ใบตัดหญ้าเนี่ยธรรมดาคันแม่นใบมันใหม่ๆ เนาะครับ ของใหม่ๆ ซื้อมาใหม่ๆ เนี่ย แข้วมันถี่ๆ นะครับ แข้วมันถี่ๆ พ่อใหญ่หวาดเอามาก็มาตัดออก เว้นแข้ว เว้นแข้ว ตัด ตัดออกเว้นแข้ว ให้แข้วมันห่าง เพราะว่ามันก็สิ หญ้ามันจั่งสิเข้าได้นะครับ ก็บอก <coughs> เอฟซีทุกคนนั่นล่ะ ให้ฮู้ไว้ว่า บิดออกเด้อ เว้นแข้วบิด เว้นแข้วบิด ตัดง่ายตัดนี่ ถึงมันแข้วถี่ๆ นี่ ตัดมันบ่ขาดครับ เพราะว่ามันถี่โพด <laughs> หญ้าบ่มีโอกาสที่เข้าซ่องแข้วมัน มันถี่โพด อันนี้เฮาบิดแข้วออกเลย บิดแข้วออกแล้ว ตัดดี ตัดคมนะครับ ต้นหญ้าเป็นต้นบ่ขาดบ่มุ่น สำหรับเครื่องตัดหญ้า ก็จั่งซี่ซุมื้อนั่นล่ะเนาะครับเนาะ เอา สิได้ออกเดินทางตัวบาดนี้ พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งก็ได้ <laughs> เอา มาฮอดหม่องสิตัดแล้วบาดนี้ อันซุมนี่ก็คือจั่งซุมตัดมาแล้วนั่นล่ะ มันตัดมาแล้ว แล้วก็ค่อยตัดเป็นหน้าไป แล้วซุมที่เขียวๆ นี่คือซุมเหลือ ก็เอาไปซุมื้อนั่นละ มื้อละซาเล้ง อากาศครึ้มๆ แดดสีแอมแซมน้อยๆ บาดนี้จักยุงจักฮีนพี่น้องเอ้ย ยากันยุงก็เอาบ่อยู่ ยาทากันฮีนก็เอาบ่อยู่ ก็ตัดไปแน่แล้วก็มันหุ้มเจาะ โอ้ย ปานกันกับแม่เผิ้งตอมฮัง มันเจาะหัวคน ฮีน บ่แม่นหยังดอก ฮีนตัวน้อยๆ ก็คือยังกัดเจ็บกัดปวดแท้บุ ห่ามันนี่ ตัดไปได้จักหน่อยแล้วก็ พัก ห่วย หาวิธีแก้บ่ก่อน มันเฮ็ดบ่ได้เด้นี่ ตัดเมื่อยๆ แล้วนั่งเซาเมื่อยก็เซาบ่ได้ ฮีนเจาะ <laughs> ฮีนเจาะ เทิงตบมือ เทิงปัดไวๆ อยู่บ่เซา คันผู้เบิ่งไกลๆ ก็ว่าพ่อเฒ่านี่ลาวคือม่วนแท้ ลาวฟ้อนอยู่ผู้เดียวก็สิว่าล่ะ บ่แม่น ไล่ฮีน อันนี้ตัด เลยพักหาวิธี ก็ได้ยินตั้งแต่โบราณเพิ่นว่า มีสมุนไพรไล่ฮีนอยู่ว่าซั่น มีสมุนไพรไล่ฮีน มีเป็นเครือ เอามาเฮ็ดลองเบิ่งก็บ่ทันได้เชื่อไผดอก ว่ามันไล่ได้บ่ได้ก็ได้ <laughs> แนวไล่ฮีนก็ได้ แต่ว่าก็สิได้ลองเบิ่งเนาะ คำโบราณเพิ่นว่าจังซั่น สมุนไพรไล่ฮีน ฮะ ไปหามาเบิ่งก่อน กะเครือหมากหำห่อ เนี่ย ได้มาแล้ว เครือหมากหำห่อ บางพื้นที่ก็เอิ้นผักตำนินทอง เอิ้นบ่คือกัน ก็เป็นสมุนไพรไล่ฮีน แต่ว่าให้ลองเบิ่งก่อนเด้อ มันสิได้ผลหน่อยผลหลายส่ำใด เดี๋ยวก็สิแจ้งสู่ฟังดอก เนี่ย เอามาแล้ว เอาไล่จังไดล่ะพ่อใหญ่หวาด ห้วย เฮามีหมวกก็เอามาพันหัวพันหมวกไว้นั่นล่ะ ผักตำนินทองหรือว่าหมากหำห่อนี่หมากมัน แต่ว่าก็คันหน่วยสุกมันก็เป็นหน่วยสีเหลืองๆ กินได้ครับ กินได้ แซ่บ <laughs> สำหรับหมากหำห่อนี่เนาะ เอา สิเอาเข้าที่เข้าทาง เตรียมการสิไล่มันก่อน บัดนี้ฮีนก็ได้ สิเอาพันหมวกตั๊ว <laughs> เนี่ย สิเอามาพันหมวก มีหมวกไง มีหมวกเอามาพันหัวมัน เอามาพันแล้วก็สุบหัวเจ้าของ ใส่หมวก เพราะว่าคันบ่ใส่เฮ็ดบ่ได้ ใส่หมวกแล้วก็พายเครื่องตัดหญ้านี่มันก็สิเคียงแหน่ก็ธรรมดาล่ะเนาะ <laughs> ป้องกัน โอ้ย คันแต่เก่ายืนอยู่จังซี่ มันยืนบ่ได้พุ้นเด้ อันนี้มันรัศมี 1 เมตรนี่กันได้อยู่ นี่สำหรับฮีน ดีอยู่ ก็ทีแรกก็บ่เชื่อไผดอก บัดนี้ก็ลองเบิ่งเอง ตั้งแต่กี้ โอ้ย เทิงหอบยากันยุง เทิงหอบอันยาทากันฮีน หอบลงท่ง มันก็เอาบ่อยู่แนวยากันยุง มันก็ควนบ่มาหาเจ้าของ ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนควนก็ได้ อันนี้เอาพันใส่กับหมวกไว้ เอา สิปฏิบัติการต่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ๋ย <laughs> ได้ยาดีแล้ว สมุนไพรยาดีผีบอก <laughs> นั่น โอ้ ได้ผลจริงๆ พี่น้องเอ้ย สมุนไพรไล่ฮีนนี่ ก็มีพี่บอกน้อง มีน้องบอกอ้ายเด้อ สมุนไพรตัวนี้ได้ผลจริงๆ โอ้ย คันว่าซั่นบ่ได้หญ้าเลย ตัดบ่ได้ เพราะว่ามันฮีนเจาะ คันควันอาศัยเฮ็ดให้เครื่องเป็นควัน ใส่น้ำมันเครื่องให้มันเป็นควันหลายๆ ก็แสบตา โอ้ย บัดได้แท้ฮู้ผลมันแล้ว ฮู้นี่มันแล้ว แม่นสมุนไพรตัวนี้ ครั้งแต่กี้เที่ยวเข้าเมือในบ้าน ผู้นาใกล้บ้านเขาเจ้าก็บ่ได้ไป ผู้นาไกลก็เข้ามาก่อน เห็นเขาเจ้านั่งเก็บหญ้าอยู่ไฮ่ เขาเจ้าปลูกถั่วดินนั่งเก็บหญ้ากับลูกสาวสองคนสามคน ผู้อันนาตีนบ้าน เอาผักตำนิลคล้องหัว โตก็แนมเบิ่งก็ว่า โอ้ย พากันเฮ็ดคล้องพวงมาลัยบ่ซุมนี่ <coughs> คล้องพวงมาลัย เอาคล้องหมวกคล้องคอ ต้นผักตำนิลนี่ล่ะ บัดเบิ่งคักๆ แล้ว โอ้ มันแม่นนั่นแนวไล่ฮี้นเขาเจ้า บัดนี้จั่งมาเข้าใจว่าเขาเจ้าคล้องเฮ็ดหยัง บัดมาลองเบิ่งแล้ว โอ้ แม่นอีหลีนี่ เอาเกาะไว้เครื่องตัดหญ้านี่ รัศมี 1 เมตรเด้อพี่น้องเอ้ย รัศมี 1 เมตรนี่กันได้ พอแล้วหญ้าบัดนี้ บัดนี้ก็สิได้กลับพระนครตั๊ว พ่อใหญ่หวาดก็ได้ การปฏิบัติการตัดหญ้าของหน่วยสวาทก็จบลงนะครับ ก็ขอโค้งขออวยลงส่ำนี้ พ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ